เออตัวแรกก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไปก่อน บอสออกก็ยกโล่ไปฮะแล้วกด พลังโจมตีเข้าไปแค่นั้นนะ ถ้าดูแล้วเนี่ย เราโดน เด้งเลือดหรือว่าโดนตีเลือดดำมันเยอะไปก็ค่อยกด buff โล่ตัวเองก็มีคนรวยเว้ย โอ้รูหายไปไหนเนี่ย พอมาตรงนี้ผมก็จะปลดแปลงนะ แล้วก็อย่าลืมปิดหน้าแดงนะไม่งั้นจะร่วงนะชิวก็ร่วงได้นะ <laughs> ไม่ปิดหน้าแดง เออ ตรงนี้ก็ค่อยๆเคลียร์ไปฮะ ถ้าหักเรื่องสมุดกับ ประดับยืมเพื่อนมาเนี่ยตัวนี้จะอยู่อยู่ที่เลขประมาณสามแสนห้านะ เออถ้าของประมาณนี้เนี่ย ตัวนี้ไม่มีอะไรนะก็ ซอยซอยซอยยิกยิกซอยยิกยิกไปนะ เพราะตัวนี้ทำ damage ไม่แรงเท่าไหร่นะ อ่ะ บอส phase แรกก็ไม่มีอะไรฮะ มันจะเริ่ม ทำให้เพื่อนเจ็บคือเจ้าบอสตัวนี้แหละบอสห้องนี้แหละเออมันจะทำให้เพื่อนเจ็บนะ เพราะว่าตอนที่มันคั่งในหลังจากที่เลือดมัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ulti มันจะแรงนะเออ คืออันนี้เป็น step ของผมที่ผมเล่นนะผมวัดจาก damage ของตี้แล้วเนี่ยมันจะเล่นอีกแบบแบบนี้ได้นะ อ่าตอนนี้บอสเกิดมานะก็ตีแรกๆมันไม่มีอะไรนะตีสักพักหนึ่งนะอย่าอย่าลืมดูเลือดเพื่อนนะ ตีสักพักหนึ่งผมก็จะยกโล่ไปหนึ่งทีนะเพื่อหยุดมันนะ ก็ตีไปเรื่อยๆบอสนี้ผมจะไม่ชนนะ พอตีไปสักพักหนึ่งเนาะตีไปตีไปอ่ะบอสขยับด้วยการฟันขวานแล้วแล้วก็ ผมก็จะทำการดึงดึงหมู่นะ ดึงหมู่แล้วก็ดูเลือดตัวเองนะคราวนี้เนี่ย อ่ะเลือดตัวเองลดลงก็กด Arc of Defense นะ กดไปดึงหมู่เนี่ยมันจะทำให้ดึงได้นานนะ มันจะทำให้ดึงได้นานครับผม เออก็ดึงไปเรื่อยๆนะเนี่ยดึงไปดึงไปนะ อย่าลืมดู ต้องต่ออว่ะเออบัฟไม่พอนะ อ่ะอันนี้ก็จบได้เลยอ่ะไม่มีอะไรต้องกดละ อ่าเรียบร้อยฮะเพื่อนก็ยืนตีสบายๆชิวๆนะเพราะเราดึงให้นั่นเองนะ แล้วปลดเปลงไปเนาะตรงนี้เนี่ย คือเวลาดึงเนี่ย อย่าลืมว่าเราต้องมี Arc of Defense นะ เจ้าตัวนี้นะ โอ้ค้างค้างโอ้โอ้ค้าง โอ้ย เนี่ยเจ้า skill นี้นะ Arc of Defense ที่เมาส์ผมชี้อยู่ฮะ นี่คือ key หลักสำคัญในการดึงนะสำหรับคนที่ไม่มีของนะ ค้างจังวะ โอ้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 ยค้าง <laughs> ลอยมาเนี่ย เออ ในตรงนี้ไม่มีอะไรนะก็ combo ตีก็ได้หรือว่าจะแปลงตีก็ได้นะผมจะรอให้มันเลือดสักครึ่งหลอดนะ แล้วก็ค่อยแปลง เออก็เพื่อนเรามี damage ก็ ให้เพื่อนเขาเก็บ เขาเรียกว่าปิด job ปิด job โอ้ยค้างว่ะจะรอดไหมวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้ตรงนี้เนี่ย ก็สองอช่วยเพื่อน damage ได้เลยฮะ กี้หัวบอสไปโดนมาอ่ะผมจะตีไปประมาณนึงก่อนฮะ พอให้มันถึงประมาณตัว C ฮะแล้วก็ยกโล่ไปทีหนึ่งเนาะ นับหนึ่งสองสามสี่บอสขยับก็หัวโขกไปทีเอาไม่ทันนะแปลว่า damage เร็ว <laughs> ตรงนี้ไม่ได้กดอะไรเลยนะ ให้เพื่อนเขาเก็บไปเลยนะ จริงๆควรจะกดนะมันจะได้ตายเร็วๆฮะถ้าเล่นท่าเพื่อน damage เร็วนะ กดพวกหน้าดงหน้าแดงอย่างเงี้ยนะ โอ้เมื่อกี้เขาเพิ่งเกตไปนี่หว่าอ๋ออีกสี่สิบหกวิได้ได้น่าจะทันนะ ปัญหาที่ทำให้ทุกคน ชิวโดนด่านะคือมันจะมีบอส บอสห้องขวานนะแล้วก็ บอส บอสชาลยันฮะ ส่วนบอสสุดท้ายไม่ต้องเสือกนะมีหน้าที่ buff มิดอย่างเดียวฮะแล้วก็ยกโล่พุ่งชนสามอย่างนี้นะ เออบอสสุดท้ายไม่ต้องเสือกนะ <laughs> เดี๋ยว ทุกคนเขาจะจัดการของเขาเองนะ ถ้าตี้ damage เร็วแบบนี้เนี่ย ขึ้นบอสปุ๊บเนี่ยผมก็จะมิดให้เลยฮะเออแล้ว ที่เหลือจากนั้นน่ะเดี๋ยวทุกคนเขาจะจัดการตัวของเขาเองนะเพราะทุกอาชีพเขามี buff โล่ของตัวเองอยู่แล้วนะ พอ buff มิดหมดเนี่ยเขาจะกด ทุกคนเขาจะกด buff โล่ของตัวเองนั่นเองนะ ผมอยากได้เกรดจังเลยไม่มีเกรด ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ยกลูกก่อนเลยฮะ เออ พอ ประมาณ สามสี่ วิเนี่ย ผมก็จะ ทำการดึงหมู่ฮะคราวนี้เนี่ย ตีไปสักพักหนึ่งแล้วก็กด Arc of Gem ฮะ ไม่ใช่ Arc Arc of Defense ฮะ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะจะดูสังเกตเลือดเราด้วยนะ ถ้าเลือดเรามันมันปั๊มไม่ทันเราก็จะฮิวตัวเองช่วยนะ เออ เราก็จะฮิวตัวเองช่วย ไอ้ตรงนี้เนี่ยเพื่อนหักดาบไม่ต้องกลัวแล้วเพราะเราเป็นชิลนะเออเราถึกควายทุยละ อ่ะทีนี้ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมของเพื่อนร่วมตี้นะครับเนี่ย นี่พอดึงผมหมดแล้วเนี่ย ก็มันจะไปหันหันไปตีคนอื่นนั่นเองนะ คนที่ damage แรงนั่นเองอะแต่ตอนนี้มันผมช่วยได้ประมาณหนึ่งแล้วไง คราวนี้ก็ มันจะมีคนขึ้นก่อนฮะนั่นก็คือ วอตเบดโอ้มีคนรวยเว้ยโอ้ยคนรวยอีกแล้ว เอาเวนแล้วอ่ะ ยกโล่ไปก่อนนะหนึ่งทีปุ๊บ ตีเข้าไปฮะไม่ติดนะติดหรือเปล่าวะไม่ติดเว้ยกดมิดไปก่อนนะ ผมยกโล่ไม่ติดว่ะ ถ้าไม่ติดก็โขกต่อไปเลยฮะ อันนี้ติดค่ะนี้เนี่ย suppression ละแล้วก็เราก็ช่วย damage ตีนะ ก็พอบอสขยับก็รีบปลด รีบปลดหน้าแดงนะเออ มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเขาจัดการของเขาเองนะ โอ้ฟ้าท่านอีกแล้วอะไรวะเนี่ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ประมาณนี้นะชิวนะเออ อันนี้คือมันขึ้นอยู่กับตี้ของเราด้วยนะถ้าตี้ระทมก็ มันก็จะระทมไปด้วยนั่นเองครับผม อันนี้อะไรวันนี้ ทำอะไรกับผมโอ้โห เออ รูไม่มีสองรอบแล้วเว้ย